วันนี้มาดู Samsung นะครับ Samsung อ่า เอ สิบ เอส ติดรหัสหน้าจอมานะครับ ติดรหัสหน้าจอด้วย ติดรหัสติดรายเดือนด้วยนะครับ เครื่อง นะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Hard Reset นะครับ Hard Reset เครื่องในกรณีที่ติดรหัส Samsung เอ สิบ เอส เอ สิบ เอ สามสิบ เอ ยี่สิบ ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ใช่ครับ เราสามารถใช้ในการปลดรหัสได้อย่างเดียวนะครับ ส่วนรายเดือนจะต้องมาแก้ปัญหาที่ร้านนะครับ ถึงจะสามารถแก้ปัญหาตรงนั้นได้ มาดูวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่ง ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องให้สนิท แต่บางเครื่องจะไม่สามารถ ปิดเครื่องได้ เนื่องจากว่าต้องให้เราใส่รหัสก่อนถึงจะปิดเครื่องได้ เทคนิคนะครับคือ กดเพิ่มเสียงนะครับ เพิ่มเสียง ปิดเครื่องให้สนิท กดเพิ่มเสียงค้างไว้ เพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่อง กดแช่ไว้ แล้วก็ กดเลยครับ อ่ะ พอเครื่องติดขึ้นมา Samsung นะครับ ให้เราปล่อยปุ่มเปิดเครื่อง ยังคงค้างปุ่ม ลดเสียงค้างไว้อยู่นะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว เราจะได้หน้านี้มานะครับ เป็นหน้า Android Recovery ให้เราทำการเลื่อน คำสั่งแรกก็จะเป็น Reboot System Now นะครับ จะเป็นคำสั่ง คำสั่งที่เราจะใช้งานก็คือ Wipe Data นะครับ for Factory Reset นะครับ ให้เรากดตกลงนะครับ กดลดเสียงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วก็มาคำที่ว่า Wipe Data นะครับ Factory Reset กดเลยครับ เครื่องก็จะถามเราว่าให้เราต้องการ Factory ไหม ขั้นตอนในการทำอย่างนี้จะทำให้ข้อมูล หายนะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ อ่ะเราก็เลือกเราต้องการ อ่า Factory เครื่องนะครับ คือต้องการล้างเครื่อง ล้างรหัสออกให้หมด แล้วก็กดไปเลยครับ เครื่องก็จะทำการ ล้าง รหัสออกให้เรา ล้างข้อมูลทุกอย่างนะครับ วิธีนี้ไม่ใช้แต่ รหัสอย่างเดียวนะครับ ใช้ในการล้างเครื่องได้ก็ได้นะครับ เครื่องก็จะเด้งกลับมาหน้าเดิมนะครับ เสร็จแล้วคือการ ขั้นตอนคือทำเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเลือกที่ Reboot System Now เลย เพื่อจะ Reboot เครื่องใหม่นะครับ ครับ เครื่องก็จะ Reboot ใหม่ อาจใช้เวลาสักสองนาทีนะครับ ประมาณสองนาทีโดยประมาณ
โอ้ย เหลือกันเถิบไอ้ตัดอ้อยนี่เอาถิ่มแล้วบ่ดิ ไป ของเทมใคร
สำหรับใครที่ต้องการเรียนรู้นะครับให้กด
ของใครล่ะ
ไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ
ไม่รู้
ในช่อง เค ที Mobile Phone เสือป่า
กูรับของไอ้นั่นน่ะแอลโบ
จะมีวิดีโอมา สอนการใช้งาน การแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับเครื่องที่ติดปัญหาต่างๆนะครับ
เป็นหยัง
ให้คอมเมนต์มาได้ จะให้ช่างทำอะไรให้ดู
ไอ้คนมาส่งมาส่งของตามไล่ๆเนี่ยคือจังอันนั้นเลยเนาะ ไอ้หีบเหล็กอะแม่
ร้าน เค ที Mobile นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเสือป่า
ที่ว่ามันซักหลายๆน่ะ
ฝั่งตรงข้ามธนาคารกสิกรเยื้องขวามือนิดนึงนะครับตึกท็อปกู๊ดเซ็นเตอร์
กลัวแต่กลัวแต่ไอ้หีบเหล็ก
ร้านเปิด เก้า โมงถึง
ของใหม่แล้วเด้อ
ถึง สองทุ่มนะครับ โดยประมาณอาจจะดึกกว่านั้นแต่คร่าวๆประมาณ
เนี่ยเอาไว้บ่เนี่ย
สองทุ่ม
เดี๋ยวไป ทีมมานี่เสือผู้ใดวะ ทีมแล้วนะ
ก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะครับ ก็คือเพจ เพจของร้านนะครับ ก็จะเป็น เค ที Mobile Phone เสือป่า ให้สอบถามอาการเสีย แจ้งอาการเสีย ราคาอะไหล่ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แจ้งที่เพจได้เลย inbox ถามตลอดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางเราจะมีแอดมินทั้งหมด ห้า คนนะครับ ในการตอบคำถามลูกค้า โดยที่จะเป็นช่างทั้งหมด เค ที มีทั้งหมดประมาณ ห้า สาขานะครับ สาขาแรกก็จะอยู่ที่เสือป่านะครับ สาขาที่สองก็จะเป็นคลองเตย สาขาที่สามก็จะเป็นปทุมธานี สาขาที่สี่ก็จะเป็นพระประแดงนะครับ แล้วก็สาขาที่ห้าก็จะเป็นสุพรรณบุรี เครื่องอาจจะใช้เวลาในการบูตสักพักหนึ่งนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสอบถาม ให้คอมเมนต์ ไว้ด้านล่างได้เลย หรือว่าต้องการสอบถามปัญหาต่างๆ ก็ เมนค้างไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินเข้าไปตอบท่าน
นั่งเยียด โคตรมืดเลย
อาจจะใช้เวลาสักพักนะครับ
มื้อนี้คือหนีกันหมดบ่
มามามา มาแล้วนะครับ อ่ะ โอเค มาแล้วนะครับ ในการล้างข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่ง อ่ะ เรามาดูวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองเราจะไม่ปิดเครื่องนะครับ เราจะใช้ปุ่มลดเสียง ปุ่มลดเสียงนะครับ ปุ่มกับปุ่มเปิดเครื่อง พร้อมกัน นี่คือวิธีที่สองนะครับ ถ้าเครื่องติดรหัสมาบางเครื่องจะไม่สามารถปิดเครื่องได้ เราจะต้องใช้วิธีที่สองนะครับ จะกด สองปุ่มพร้อมกันเลยนะครับ ลดเสียงกับปุ่มเปิดเครื่อง อ่ะ กดพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะ สังเกตนะครับ พอเครื่องดับผมจะสลับนิ้วเป็นวอลุ่มบวกนะครับ อ่ะ นี่ครับ สลับนิ้วเป็นบวกนะครับ พอเครื่องติดขึ้นมาปล่อยปุ่มนะครับ ปล่อยปุ่มเปิดเครื่องนะครับ นะ เครื่องก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ทันไหมครับ มา ทันไม่ทันเดี๋ยวผมดูให้ให้อีกรอบหนึ่ง อ่ะ ปิดเครื่องก่อน ใช้สำหรับหน้าที่ติดรหัสนะครับ ย้ำว่าต้องเป็น Android Samsung Huawei ใช้หลักการนี้นะครับ มา เปิดเครื่องขึ้นมาก่อน
โอ้ยตรงนี้ก็ได้เข้าไปโอ้
ผมผมมีหยังเลย
เดี๋ยวสองสอง
เอาแต่กุญแจออกมา
กูบอกว่าเอาถังไปใหญ่ๆมา
สมมติว่าเครื่องติดหน้ารหัสมานะครับ กด ลดเสียงนะครับ ลดเสียงค้างไว้ แล้วก็ กดพร้อมกันเลยนะครับ ปุ่มลดเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องพร้อมกันนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยครับ พอ ลดเสียงกับปุ่มเปิดเปิดเครื่องนะครับ พร้อมกัน พอเครื่องดับไปสลับจาก สลับจากลดเสียงเป็นเพิ่มเสียงนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ สังเกตมือผมนะครับ เครื่องดับไปแล้วนะครับ สลับมือเลยครับ พอติดขึ้นมาปล่อยปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ยังคงวอลุ่มบวกแช่ไว้อยู่มา นะครับ ก็จะได้หน้านี้ ขึ้นมาก็ทำเหมือนเดิมนะครับ Wipe Data คำสั่งนี้เหมือนเดิม ครับ แล้วก็ Factory เหมือนเดิม แล้วก็ Reboot เหมือนเดิมนะครับ
นี่แหละ ว่าเราไปไว้นี่
ขั้นตอนก็เครื่องก็จะ Reboot ขึ้นมาใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ Kt-mobile โพนเสือป่าขอขอบคุณครับ